และคนต่อไปชาลอต ออสติน เออเออย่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 อไอ เออ
สวัสดีค่ะ Charlotte Austin Miss Grand ชุมพร
เออ
ก็
โอเคชาลอตเดี๋ยวค่อยมาพูดพรุ่งนี้นะครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ชาลอตพูดก่อน <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาแฟนมีตในวันนี้หลายๆคนคงอาจจะไปให้ครบ4ภาคเลยต้องขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็จริงๆแอบซึ้งนิดนึงเมื่อกี้ตรงที่พี่ชมบอกเพราะว่า อันนี้เป็นแฟนมีตภาคสุดท้ายเป็นครั้งแรกที่ไม่รู้ว่าครั้งสุดท้ายไหมแต่เป็นครั้งแรกที่เราแบบได้รวมตัวกัน10คนเราไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสรวมตัวแบบนี้กันอีกไหมที่ถึงจะได้แบบว่าเจอแฟนๆทุกคนนะคะก็ขอบคุณมากๆที่เสียสละเวลามาเจอพวกเรานะคะพวกเราดีใจมากๆจริงๆแล้วก็ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะส่งต่อความสุขความสนุกให้ทุกๆคนให้เป็นแบบว่าเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตที่ทุกคนจะต้องจำเลยนะคะให้พวกเราอยู่ในความทรงจำที่ดีของทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
ขอให้รักเราทุกคนนะคะ แล้วก็ มีอะไรมาฝากค่ะแป๊บนึง
มีอะไรครับผม
<laughs> และนี่แหละค่ะ คือมิสแกรนด์ไทยแล
เอ้ขอบคุณอิงฟ้าด้วยนะครับและที่สำคัญ
นด์ เป็น
เดือนหน้าเราจะมีการเปิดกล้องอาจจะมีบวงสรวงนะครับ เป็นยูริซีรีส์เรื่องใหม่ของวงการบันเทิงในเมืองไทย อย่าลืมเป็นส่วนหนึ่งของเรา นิดนึงก็เราอุ้ยโทษ ไปโดนอะไรเขาไม่รู้ บวงสรวงก่อน ทุกคนเตรียมตัวไว้นะ เธอก็ใจเย็นๆหน่อยสิ จะเป็นการบวงสรวงไม่เหมือนชาวบ้าน ชาวบ้านบวงสรวงกลางวัน เราจะบวงสรวงกลางคืน สาวปังแห่งปีนะฮะ เขาดังนะฮะ
คุณครูนะคะ วันนี้คุณพาอยู่ข้างๆคุณครูนะคะคุณครู
ผมมีสถิติ อันนี้ไม่ต้องถามเขาดังมานานแล้ว นี่นะฮะขึ้นเครื่องบินมาผมนั่งแถวแรกเขาต้องเดิน
สาว
ทุกคนเขานั่งแถวสองทุกคนที่เดินผ่านมาคุณป้าคุณตาคุณยาย ผมไม่รู้ว่าไม่สนรู้จักฉลอดไหมครับรู้จักฉลอดไหมครับรู้จักฉลอดไหมครับ
แต่เราบอกหนูอาย
รู้จักทุกคนยกเว้นคนสุดท้าย ไม่รู้เป็นไรเขาเดินผ่านไปเลยคนเดียว ไม่รู้เขารู้จักหรือเปล่า เธอเฟมัสมากจริงๆขอบคุณทุกคนนะครับ
ชายหยอดชายหยอด
บอกตรงๆว่าทุกคนจินตนาการทั้ง9คนนี้ ก่อนที่
ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณชัญรัตน์แก้วสวัสดิ์และคุณสวรักษ์พวงจันทร์นะครับตัวแทนจากแบรนด์เบเน่เวเนกา
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูแต่ฉันเป็นหญิงหลั่นลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงราดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา สาระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปขึ้นสวรรค์
อ่า สมนครับ อยากจะให้คอมเมนต์การแสดงของเซเบิมจิบโบอิงฟ้าและแดดดี้นิดหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ สุดยอดดีเลิศเด็ดขาดอันดับหนึ่งศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ที่สุด สุดยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดดีที่สุดเลิศที่สุดชนะเลิศเลิศเลอดีเด่นสุดเหวี่ยง วิเศษฮีโร่บริสุทธิ์ล้ำเลิศชั้นเลิศเลิศล้ำเด็ดหนึ่งเดียวพิเศษยอดไปเลยเยี่ยมไปเลยที่หนึ่งเลยเลยโดดเด่น
เป็นยังไงบ้างอิงฟ้า หลังจากที่เราได้ฟังคำคอมเมนต์ของ commentator พิเศษของเรา
ชื่นใจ
ชื่นใจเลย มีอะไรอยากจะบอกเขาไหม
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ
ก็
จิ้นกันให้สะบัด
อ่ะแน่นอนว่าเพลงล่าสุดที่ร้อง
ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ ไม่มีตังค์ <laughs> มากับพี่ ใครโทรมา รับก่อนก็ได้ ไปไหนแล้วทีนี้
พี่รักอิงฟ้ามาก ๆ เลย เอาละครับเซตสุด
สู้เขาค่ะพี่เสื้อฟ้า
เอ๊ะ ไป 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 ไปเอาไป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  เฮ้ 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 ไอ้ย่อย่อย่อ
ก็ อยากให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆค่ะ รักพวกเราน้อยๆ แต่ว่ารักนานๆ เหมือนที่ความสัมพันธ์ของ englot มันก็จะไม่มีวันจบลงเช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณนะ
ตรงนี้ฉันจะกอดเธอไว้
ลองได้ช่วยร้องด้วย
ฉันจะอยู่ตรงนี้ ฉันจะกอดเธอไว้ก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยกัน
ลองได้ช่วยร้องด้วยนะคะ
สู่เส้นทางที่ฝัน อุปสรรคร้อยพัน ฉันจะไม่มีวันปล่อยมือ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้